ธรรมบทแปลโดยพยัญชนะภาคที่2หน้าที่ 43 ถึง 46 เริ่มตั้งแต่ โสกิระเอโกเป็นต้นไป ได้ยินว่า อันว่าเทวราชนั้นเป็นมนุษย์ผู้ถึงแล้วซึ่งยากคนหนึ่งเป็นแสวงหาอยู่ ซึ่งการจ้าง ได้แล้วซึ่งกรรมคือการจ้างในสำนักของเศรษฐีชื่อว่าอนาถบิณฑิกะ อาศัยแล้ว ซึ่งกรรมนั้นสำเร็จแล้วซึ่งชีวิต ครั้งนั้นครั้นเมื่อวันเป็นที่รักษาซึ่งอุโบสถวันหนึ่งถึงพร้อมแล้ว อันว่าเศรษฐีชื่อว่าอนาถบิณฑิกะ มาแล้วจากวิหารถามแล้วว่า ในวันนี้ อันว่าความเป็นแห่งวันเป็นที่รักษาซึ่งอุโบสถ อันใครๆบอกแล้วแก่บุรุษผู้กระทำซึ่งการจ้างนั้นหรือดังนี้ อันว่าชนทั้งหลายกล่าวแล้วว่า ข้าแต่นาย อันว่าความเป็นแห่งวันเป็นที่รักษาซึ่งอุโบสถ อันใครๆไม่บอกแล้วดังนี้ อันว่าเศรษฐีชื่อว่าอนาถบิณฑิกะ กล่าวแล้วว่า ถ้าอย่างนั้นอันว่าท่านทั้งหลายจงหุงซึ่งอาหารอันบุคคลพึงกินในเวลาเย็นเพื่อบุรุษนั้นดังนี้ ครั้งนั้นอันว่าชนทั้งหลายหุงแล้วซึ่งข้าวสุกแห่งข้าวสารมีแล่งหนึ่งเป็นประมาณเพื่อบุรุษนั้น อันว่าบุรุษนั้นกระทำแล้วซึ่งการงานในป่าในวันนั้น มาแล้วในเวลาเย็น ครั้นเมื่อภัตอันชนทั้งหลายให้เจริญแล้ว ให้แล้ว ไม่บริโภคแล้วโดยพลันเที่ยวด้วยความคิดว่า อันว่าเราเป็นผู้หิวแล้วย่อมเป็นดังนี้ คิดแล้วว่า อันว่าความโกลาหลใหญ่ว่า อันว่าท่านทั้งหลายจงให้ซึ่งภัต อันว่าท่านทั้งหลายจงให้ซึ่งแกง อันว่าท่านทั้งหลายจงให้ซึ่งกับดังนี้ ย่อมมีในเรือนนี้ในวันทั้งหลายเหล่าอื่น ในวันนี้อันว่าชนทั้งหลายทั้งปวงมีเสียงออกแล้ว นอนแล้ว อันว่าชนทั้งหลายยังอาหารให้เจริญแล้วเพื่อเราผู้เดียวนั่นเทียว อันว่าเหตุนั่นอะไรหนอแลดังนี้ ถามแล้วว่า อันว่าชนทั้งหลายผู้เหลือลงบริโภคแล้วหรือดังนี้ อันว่าชนทั้งหลายกล่าวแล้วว่า แน่พ่ออันว่าชนทั้งหลายไม่บริโภคแล้วดังนี้ อันว่าบุรุษนั้นถามแล้วว่า อันว่าชนทั้งหลาย ไม่บริโภคแล้วเพราะเหตุไรดังนี้ อันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น กล่าวแล้วว่า อันว่าชนทั้งหลายในเรือนนี้ ย่อมไม่หุงซึ่งอาหารอันบุคคลพึงกินในเวลาเย็น ในวันเป็นที่รักษาซึ่งอุโบสถทั้งหลาย อันว่าชนทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถย่อมเป็น อันว่ามหาเศรษฐี ยังทารกทั้งหลาย แม้ผู้ดื่มซึ่งน้ำนมโดยปกติ โดยกำหนดมีในที่สุด ให้บ้วนแล้วซึ่งปาก ยังบุคคลให้ใส่เข้าแล้วซึ่งของอันอร่อยสี่อย่างในปาก ยังบุคคลให้กระทำแล้วซึ่งทารกทั้งหลายเหล่านั้น ให้เป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถ ครั้นเมื่อประทีป อันบุคคล ตามแล้วด้วยน้ำมันอันเจือด้วยของหอม ลุกโพลงอยู่ อันว่าเด็กเล็กและเด็กใหญ่ทั้งหลาย ผู้ไปแล้วสู่ที่เป็นที่นอน ย่อมสาธยาย ซึ่งอาการ32แต่ว่าอันว่าเราทั้งหลาย ไม่กระทำแล้วซึ่งสติเพื่ออันบอกซึ่งความเป็นแห่งวันเป็นที่รักษาซึ่งอุโบสถแก่ท่าน เพราะเหตุนั้น อันว่าภัตอันเราทั้งหลายหุงแล้วเพื่อท่านนั่นเที่ยว อันว่าท่านจงบริโภคซึ่งภัตนั้นเถิดดังนี้ อันว่าบุรุษนั้นกล่าวแล้วว่า ถ้าว่าในการนี้อันว่าอันเราเป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถเป็นย่อมควรไซ แม้อันว่าเราเป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถพึงเป็นดังนี้ อันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวแล้วว่า อันว่าเศรษฐีย่อมรู้ ซึ่งเรื่องนี้ดังนี้ อันว่าบุรุษนั้นกล่าวแล้วว่า ถ้าอย่างนั้นอันว่าท่านทั้งหลายจงถามซึ่งเศรษฐีนั้นดังนี้ อันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นไปแล้วถามแล้วซึ่งเศรษฐี อันว่าเศรษฐีนั้นกล่าวแล้วอย่างนี้ว่า อันว่าบุรุษนั้นไม่บริโภคแล้วในการนี้ บ้วนแล้วซึ่งปากอธิษฐานอยู่ซึ่งองค์แห่งอุโบสถทั้งหลาย จักได้ซึ่งอุโบสถเข้าไปด้วยทั้งกึ่งดังนี้ อันว่าบุรุษนอกนี้ฟังแล้วซึ่งคำนั้น ได้กระทำแล้วอย่างนั้น อันว่าลมทั้งหลาย ในสรีระของบุรุษนั้นผู้หิวแล้วเพราะกระทำซึ่งการงานตลอดวันทั้งสิ้นกำเริบแล้ว อันว่าบุรุษนั้นผูกแล้วซึ่งท้องด้วยเชือก จับแล้วที่ปลายแห่งเชือกย่อมเป็นไปรอบ อันว่าเศรษฐีฟังแล้วซึ่งความเป็นไปทั่วนั้น มีคบเพลิงทั้งหลายอันอันบุคคลทรงไว้อยู่ ยังบุคคลให้ถือเอาแล้วซึ่งของอร่อยสี่อย่าง มาแล้วสู่สำนักของบุรุษนั้นถามแล้วว่า แน่พ่อ อันว่าอะไร ดังนี้ อันว่าบุรุษนั้นกล่าวแล้วว่าข้าแต่นายอันว่าลมทั้งหลายกำเริบแล้วแก่ข้าพเจ้าดังนี้ อันว่าเศรษฐีกล่าวแล้วว่า ถ้าอย่างนั้นอันว่าเจ้าลุกขึ้นแล้วจงเคี้ยวกินซึ่งยานี้ดังนี้ อันว่าบุรุษนั้นถามแล้วว่า ข้าแต่นายแม้อันว่าท่านทั้งหลาย เคี้ยวกินแล้วหรือดังนี้ อันว่าเศรษฐีกล่าวแล้วว่า อันว่าความไม่สำราญแห่งเราทั้งหลายย่อมไม่มี อันว่าเจ้า จงเคี้ยวกินเถิดดังนี้ อันว่าบุรุษนั้นกล่าวแล้วว่า ข้าแต่นาย อันว่าข้าพเจ้า เมื่อกระทำซึ่งอุโบสถกรรม ไม่ได้อาจแล้วเพื่ออันกระทำซึ่งอุโบสถกรรมทั้งสิ้น แม้อันว่าอุโบสถกรรมเข้าไปด้วยทั้งกึ่งของข้าพเจ้า เป็นกรรมบกพร่องอย่าได้เป็นแล้วดังนี้ ไม่ปรารถนาแล้ว อันว่าบุรุษนั้นแม้ผู้อันเศรษฐีกล่าวอยู่ว่า แน่พ่ออันว่าเจ้าอย่ากระทำแล้วอย่างนี้ดังนี้ ไม่ปรารถนาแล้ว ครั้นเมื่ออรุณตั้งขึ้นอยู่กระทำแล้วซึ่งกาละ ราวกะอันว่าระเบียบอันเหี่ยวแห้งแล้วบังเกิดแล้วเป็นเทวดาเป็นที่ต้นไทรนั้น เพราะเหตุนั้น อันว่าเทวราชนั้นครั้นกล่าวแล้วซึ่งเนื้อความนี้กล่าวแล้วว่า อันว่าเศรษฐีนั้นเป็นผู้นับถือซึ่งพระพุทธเจ้าว่าเป็นของเรา เป็นผู้นับถือซึ่งพระธรรมว่าเป็นของของเรา เป็นผู้นับถือซึ่งพระสงฆ์ว่าเป็นของของเราย่อมเป็น อันว่าสมบัตินั้น อันข้าพเจ้าได้แล้ว ด้วยวิบากเป็นเครื่องไหลออกแห่งอุโบสถกรรมเข้าไปด้วยทั้งกึ่ง อันข้าพเจ้ากระทำแล้วเพราะอาศัยซึ่งเศรษฐีนั้นนั่นเทียวดังนี้ อันว่าดาบสทั้งหลายมี105เป็นประมาณฟังแล้วซึ่งคำว่า อันว่าพระพุทธเจ้าดังนี้เทียว ลุกขึ้นแล้วประคองแล้วซึ่งอัญชลีต่อเทวดา กล่าวแล้วว่าอันว่าท่านกล่าวแล้วว่าอันว่าพระพุทธเจ้าดังนี้ดังนี้ ยังเทวดาให้รู้เฉพาะแล้ว3 ครั้งว่า อันว่าเราย่อมกล่าวว่าอันว่าพระพุทธเจ้าดังนี้ดังนี้ เปล่งแล้วซึ่งอุทานว่า แม้อันว่าเสียงอันกึกก้องนั่นแล เป็นเสียงอันบุคคลหาได้โดยยากในโลกย่อมเป็นดังนี้ กล่าวแล้วว่าดูก่อนเทวดา อันว่าเราทั้งหลายเป็นผู้อันท่าน ให้ฟังแล้วซึ่งเสียงอันเราทั้งหลายไม่เคยฟังแล้ว ในแสนแห่งกับทั้งหลายมิใช่หนึ่งย่อมเป็นดังนี้ ครั้งนั้นอันว่าอันเตวาสิกทั้งหลาย ได้กล่าวแล้วซึ่งคำนั่นกะอาจารย์ว่า ถ้าอย่างนั้น อันว่าเราทั้งหลายจงไปสู่สำนักของพระศาสดาดังนี้ อันว่าอาจารย์กล่าวแล้วว่า ดูก่อนพ่อทั้งหลาย อันว่าเศรษฐีทั้งหลายสามเป็นผู้มีอุปการะมากแก่เราทั้งหลายย่อมเป็น ในวันพรุ่งอันว่าเราทั้งหลายรับแล้วซึ่งภิกษาในนิเวศของเศรษฐีทั้งหลายเหล่านั้น บอกแล้วแก่เศรษฐีทั้งหลายแม้เหล่านั้นจักไป ดูก่อนพ่อทั้งหลายอันว่าท่านทั้งหลายยังการไปจงให้อยู่ทับเถิดดังนี้ อันว่าอันเตวาสิทั้งหลายเหล่านั้น ยังการไปให้อยู่ทับแล้ว ในวันรุ่งขึ้นอันว่าเศรษฐีทั้งหลาย ยังข้าวต้มและข้าวสวยให้ถึงพร้อมแล้ว ยังบุคคล ให้ปูลาดแล้วซึ่งอาสนะทั้งหลาย รู้แล้วว่าอันว่าวันนี้ เป็นวันที่มาแห่งพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายของเราทั้งหลายย่อมเป็นดังนี้ กระทำแล้วซึ่งการต้อนรับพาเอาซึ่งดาบสทั้งหลายเหล่านั้น ไปแล้วสู่นิเวศ ยังดาบสทั้งหลายให้นั่งแล้ว ได้ถวายแล้วซึ่งภิกษา อันว่าดาบสทั้งหลายเหล่านั้นผู้มีกิจด้วยภัตอันกระทำแล้วกล่าวแล้วว่า ดูก่อนมหาเศรษฐีทั้งหลาย อันว่าเราทั้งหลายจักไป ดังนี้ อันว่าเศรษฐีทั้งหลายกล่าวแล้วว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่าปฏิญญาอันท่านทั้งหลายรับแล้วต่อข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดเดือนทั้งหลายอันมีในฤดูฝน4 เดือนมิใช่หรือ ในการนี้อันว่าท่านทั้งหลายจะไปในที่ไหนดังนี้ อันว่าดาบสทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวแล้วว่า ได้ยินว่าอันว่าพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติแล้วในโลก อันว่าพระธรรมเกิดขึ้นแล้ว อันว่าพระสงฆ์ เกิดขึ้นแล้ว เพราะเหตุนั้นอันว่าเราทั้งหลายจักไปสู่สำนักของพระศาสดาดังนี้ อันว่าเศรษฐีถามแล้วว่า ก็ อันว่าอันท่านทั้งหลายนั่นเทียว ไปสู่สำนักของพระศาสดานั้นย่อมควรหรือดังนี้ อันว่าดาบสทั้งหลายกล่าวแล้วว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย อันว่าการไปแห่งชนทั้งหลายแม้เหล่าอื่นอันพระศาสดา ไม่ทรงห้ามแล้วดังนี้ อันว่าเศรษฐีทั้งหลายกล่าวแล้วว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญถ้าอย่างนั้นอันว่าท่านทั้งหลาย ยังการจงให้มาเถิด แม้อันว่าข้าพเจ้าทั้งหลายกระทำแล้วซึ่งการตระเตรียมจะไป ดังนี้ อันว่าดาบสทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวแล้วว่า ครั้นเมื่อท่านทั้งหลายกระทำอยู่ซึ่งการตระเตรียม อันว่าความเนิ่นช้าจะมีแก่เราทั้งหลาย อันว่าเราทั้งหลายจะไปข้างหน้า อันว่าท่านทั้งหลายพึงมาข้างหลัง ดังนี้ ไปแล้วก่อนกว่า เฝ้าแล้วซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชมเชยแล้วถวายบังคมแล้วนั่งแล้วณที่สุดแห่งหนึ่ง ครั้งนั้นอันว่าพระศาสดา ตรัสแล้วซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวโดยลำดับ ทรงแสดงแล้วซึ่งธรรมแก่ดาบสทั้งหลายเหล่านั้น ในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งเทศนาอันว่าดาบสทั้งหลายทั้งปวง บรรลุแล้วซึ่งพระอรหันต์กับด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย ทูลขอแล้วซึ่งการบวช เป็นผู้ทรงไว้ซึ่งบาทและจีวรอันสำเร็จแล้วด้วยฤทธิ์ เป็นราวกะว่าพระเถระผู้มีร้อยแห่งการฝนได้เป็นแล้ว ในลำดับแห่งพระดำรัสว่า อันว่าท่านทั้งหลายเป็นภิกษุเป็นจงมาเถิดดังนี้นั่นเทียว อันว่าเศรษฐีทั้งหลายสามแม้เหล่านั้นแล ถือเอาแล้วซึ่งอุปกรณ์แห่งทานทั้งหลายมีวัตถุเป็นเครื่องปกปิดคือผ้าและเนยใสและน้ำผึ้งและน้ำอ้อยเป็นต้น ด้วยร้อยแห่งเกวียนทั้งหลายห้าห้า ถึงแล้วซึ่งเมืองสาวัตถีเข้าไปแล้ว สู่พระเชตวัน ถวายบังคมแล้วซึ่งพระศาสดา ฟังแล้วซึ่งธรรมกถา ตั้งอยู่เฉพาะแล้วในโสดาปัตติผล ในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งกถา ถวายอยู่ซึ่งทานสิ้นการมีกึ่งแห่งเดือนเป็นประมาณอยู่แล้วในสำนักของพระศาสดา ทูลวิงวอนแล้วซึ่งพระศาสดาเพื่อประโยชน์แก่การเสด็จไปสู่เมืองโกสัมพี ครั้นเมื่อพระดำรัสว่า ดูก่อนคฤหบดีทั้งหลาย อันว่าตถาคตทั้งหลายย่อมยินดียิ่ง ในเรือนอันว่างแล ดังนี้อันพระศาสดาผู้เมื่อประทานซึ่งปฏิญญาตรัสแล้ว กราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าเรื่องนั้น อันข้าพระองค์ทั้งหลายรู้ทั่วแล้ว อันว่าอันพระองค์ทั้งหลายเสด็จมา ด้วยข่าวสารอันข้าพระองค์ทั้งหลายส่งไปแล้วย่อมควร ดังนี้ ไปแล้วสู่เมืองโกสัมพี ยังบุคคลให้กระทำแล้วซึ่งมหาวิหารทั้งหลายสามคือ อันว่าเศรษฐีชื่อว่าโคสกะ ยังบุคคลให้กระทำแล้วซึ่งอารามชื่อว่าโคสิตะ อันว่าเศรษฐีชื่อว่ากุกุตะ ยังบุคคลให้กระทำแล้วซึ่งอารามชื่อว่ากุกุตะ อันว่าเศรษฐีชื่อว่าปาวาริกะ ยังบุคคลให้กระทำแล้วซึ่งอารามชื่อว่าปาวาริกะ ส่งไปแล้วซึ่งข่าวสาร เพื่อประโยชน์แก่การเสด็จมาแห่งพระศาสดา อันว่าพระศาสดาทรงสดับแล้วซึ่งข่าวสารของเศรษฐีทั้งหลายเหล่านั้น ได้เสด็จไปแล้วในที่นั้น อันว่าเศรษฐีทั้งหลายเหล่านั้นต้อนรับแล้ว ทูลยังพระศาสดาให้เสด็จเข้าไปแล้วในวิหาร มอบถวายแล้ว3 ครั้งด้วยคำว่า อันว่าข้าพระองค์ย่อมถวายซึ่งวิหารนี้แก่หมู่แห่งภิกษุมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ผู้มาแล้วจากทิศสี่ดังนี้ ย่อมปฏิบัติตามวาระตามวาระ อันว่าพระศาสดา ย่อมประทับอยู่ในวิหารหนึ่งหนึ่งทุกๆวัน อันว่าพระศาสดาเป็นผู้ประทับอยู่แล้วในวิหารของเศรษฐีใดย่อมเป็น อันว่าพระศาสดาย่อมเสด็จเที่ยวไปเพื่อบิณฑะณประตูแห่งเรือนของเศรษฐีนั้นนั่นเทียว